เราก็วางแผนสแกนกันที่สวนสาธารณะนะครับ เพราะว่าจะดูทางต่างระดับที่เป็นทางสะพานนะครับ ก็เลือกแถวออฟฟิศเลย เราก็จะลองทดสอบกันดูนะครับว่าสแกนจะเป็นลักษณะไหน เรามาดู Street View นะครับ Street View เราเพื่อจะดูว่าเออเฮ้ยทางเข้าเป็นยังไง แล้วก็เราจะวางแผนการสแกนเป็นลักษณะไหนนะครับ ก็ตัวนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มจากตอม่อเลยดีกว่า แล้วก็น่าจะเดินวนเป็นเลขแปดนะครับ ลองเดินวนดู โอเค แล้วก็เดินข้ามสะพานไปนะครับ ข้ามสะพานเล็กๆสองสะพาน แล้วก็วนกลับมานะครับ แล้วก็วนคราวนี้บนขากลับเป็นวนเลขใหญ่ครับ อาจจะดูคล้ายๆเลขแปด
เลือกหน้าจอนะครับ แล้วก็ลองกดถ่ายรูปดูก่อนทีนึงครับว่าเครื่องมันสแกนได้ไหม ถ่ายรูปก็จะเห็นสามรูปนะครับ จะเห็นสามรูปแล้วก็เลยเราก็เริ่มกดสแกนละ อ่า start work นะครับ มันจะรอประมาณสัก อ่าหนึ่งนาที แล้วก็ถือนะครับ จับสองมืออย่างนี้ แล้วก็สแกนนะครับ
นะครับ ก็ใช้สองมือถือนะ แล้วก็พยายามเดินให้ระดับของเครื่องสแกนอยู่ที่หน้าอกเรานะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เดินสแกนเก็บไปเรื่อยๆนะครับที่ผมเดินอยู่เนี่ย ก็อันนี้จะ speed คูณหกนะครับ เร็วนิดนึง จะได้ไม่ต้องดูกันนานนะครับ ก็จะเห็นว่าที่เวลาในมือถือเนี่ยจะเห็นการประเมินผลประมวลผลแบบ real time เลยเห็น point cloud นะครับ แต่ว่าจะเป็นย่อยๆ point cloud ตัวนี้อาจจะประมาณสักล้านหนึ่งล้าน point cloud นะครับแต่ว่าเราก็รู้ละว่ามันตอนนี้สแกนถูกต้องไหมหรือยังไงนะครับ อันนี้ข้ามสะพานครับ เรากำลังข้ามสะพานแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเรามีการเดินเข้าไปอ้อมในศาลานิดนึงนะครับ อยากดูว่าข้างใต้ศาลาเป็นยังไงบ้าง อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเดินข้ามสะพานอีกทีหนึ่งครับ หลักๆเลยเนี่ยเท่าที่ลองสแกนดูครับ ประมาณ สิบเอ็ด กว่านาทีกับ สิบสอง นาทีนะครับก็สแกนค่อนข้าง smooth อีกอย่างหนึ่งโชคดีที่ไม่มีคนนะครับ ก็เลยไม่ต้องหยุดรออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเผลอๆคนเยอะหน่อยก็อาจจะประมาณ สิบห้า นาทีประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็กลับมาที่จุดเดิมนะครับ สำคัญมากเลยที่ต้องกลับมาที่จุดเดิม เพราะว่ามันจะเป็นการครบ loop มันนะครับ อ่ะ ต่อมาก็คือการโพสสแกนนะครับ ก็คือเราทำการประมวลข้อมูลนะ มันจะ run เป็นแบบ real time นะครับก็จะโชว์ให้เห็นว่า อ๋อ เออ ตอนนี้เราเดินเป็นยังไงนะครับ ใช้ พี ซี ประมวลผลนะครับ ถ้าเป็นในมือถือประมาณล้าน point cloud แต่ตอนเนี้ยที่เราลองประเมินผลประมวลออกมาแล้วเนี่ย ประมาณ หนึ่งร้อยสาม ล้านจุดนะครับ point cloud ค่อนข้างจะใหญ่เลย จริงๆมันปรับให้ใหญ่ละเอียดกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าก็เราไม่ได้ต้องการ mapping พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ เราก็เลยใช้เลือกแบบกลางๆไปนะครับ อันนี้ข้ามสะพาน แล้วกำลังจะกลับมา กลับมาที่เดิม นะครับ จุดที่กำลังกลับมา โอเค แล้วก็สุดกลับมานะครับอันนี้จะวนรอบใหญ่นิดนึง แล้วก็หมุนกลับมาตอม่อนะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิม โอเค อันนี้ อ่ะ อันนี้ก็คืองานสแกนของเราที่เรา ประมวลผลมาเมื่อกี้นี้นะครับ แต่เราลองมาดูกันก็คือ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น อ่า เป็น elevation นะครับ ก็คือ ลักษณะของการบอกความสูงนะครับ ยิ่งสีแดงก็แสดงว่ายิ่งสูงนะครับ เรามาดูลักษณะของการทำงานที่เป็นส่วนของ Point Cloud ที่เป็น ตัวจำนวน Point Cloud ที่ไม่มีสีนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เราลองมาดู Point Cloud ที่มีสีบ้างนะครับ มีสี พอดีเราไม่ได้สแกนไปที่สถานที่ที่เป็นพื้นของตัวสนามนะครับ สีก็เลยอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ตัวตัวอย่างนะครับ ก็เราสามารถเห็นเลยว่าเออใช้ได้นะ แล้วก็เรามาดูเรื่องของพาโนรามาได้นะครับ สมมติว่าเรามาเลือกสักจุดหนึ่งนะครับ ดูพาโนรามา โอเค ก็เมื่อกี้ที่เราสแกนประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะดูภาพตัดขวางได้นะครับเขาเรียกว่าโปรไฟล์นะครับ สมมติว่าเราอยากจะดูภาพตัดขวางของจุดตรงนี้นะครับ ตั้งแต่จุดนี้ จนถึงจุดนี้เลย นะครับ แล้วก็เป็นระยะทางแบบนี้นะครับ เรากดมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้เราดูนะครับ เราสามารถที่จะสังเกตดูการทำงานหรือว่าดูโครงสร้างนะครับ เวลาคนที่ไปสำรวจเนี่ยไม่ต้องไปนั่งงานหลายๆครั้ง ก็สามารถที่จะดู ลักษณะโครงสร้างอะไรหลายๆอย่างได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกโปรไฟล์ได้หลายแบบนะครับ ดูว่าอ่าตรงนี้ทางขึ้นมาเป็นยังไงบ้าง สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็สมมติว่าผมเอาเลือกโปรไฟล์ที่เป็นตัวที่เป็นส่วนของ อ่าสะพานนะครับ สมมติเอาส่วนของสะพานอย่างนี้ นะครับ แล้วก็มีศาลาด้วย ลองดูนะครับ ก็จะมีเห็นว่าโอเค ตรงนี้เป็นสะพานแล้วก็เป็นส่วนของศาลานะครับ สะพานจะอยู่ตรงนี้ จะมองเห็นอาจจะยากนิดนึง นะครับนี่จะเห็นสะพานอยู่อยู่ในต้นไม้นะครับ จะเห็นสะพานอยู่ นะครับ แล้วก็มีทางเดินนะครับ ไปตรงนู้น แล้วก็จะมีตัวศาลานะครับ มีศาลาอยู่ เราสามารถที่จะดูหรือว่าวัดค่าอะไรก็ได้นะครับ เช่นเราเริ่มต้นเนี่ยเราอยากจะวัดค่าของ อ่าตัว ความสูงของเจ้า เจ้าเสาไฟอันนึงนะครับ สมมติว่าเราอยากจะดูอันนี้ นะครับ เสาไฟอันนี้สูงเท่าไหร่เราลองมาเลือกดูนะครับ อันนี้คือ เสาไฟที่เราต้องการดูความสูงนะครับ เราก็สามารถที่จะจิ้มจุดได้เลย จิ้มจุดเพื่อจะดูความสูงได้เลยนะครับ อันนี้คือไม่ต้องทำในซอฟต์แวร์อื่น คือเบื้องต้นเนี่ยทำได้ สมมติว่าเราอยากจะรู้ว่าสูงจากพื้นเท่าไหร่นะครับ ถึงฐานของตัวไฟเนี่ยก็จะบอกเลย ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้าเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่าบอกตัวจุดทศนิยมนี่ทั้งหมด หก ตำแหน่งนะครับ แต่ว่าทำจริงว่า accuracy ขนาดนั้นมันก็อาจจะไม่ได้แบบ หน่วยไมครอนนะอ่าอาจจะเป็นหน่วยมิลนะครับ ที่ accuracy ประมาณหน่วยมิลนะครับ ก็เอาไปทำได้หลายอย่างเหมือนกัน ก็การสำรวจก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมากๆสำหรับคนที่ อ่าไม่เคยเคยใช้งานที่เป็น station มาก่อนจะพอรู้นะครับว่าอันนี้เร็วมากๆนะครับ ถ้าอยากจะให้ละเอียดกว่านี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็อาจจะยืนสแกนนานนิดนึงหรือว่าเดินช้าหน่อยนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพสแกนทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ของงานสแกนของเครื่องนี้ โอเค ขอบคุณครับ